ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความโดดเด่นด้านวัฒนธรรมการทำบุญและศาสนา พุทธศาสนาได้หยั่งรากลึกในสังคมไทยมาเป็นเวลาหลายร้อยปีส่งผลให้พฤติกรรมของคนไทยจำนวนมากถูกหล่อหลอมโดยหลักคำสอนทางศาสนาเกี่ยวกับบุญบาป การทำบุญเพื่อสะสมความดีและลดกรรมจากอดีตชาติกลายเป็นวิถีชีวิตของผู้คนในทุกชนชั้นตั้งแต่การตักบาตรตอนเช้าไปจนถึงการบริจาคเงินเพื่อสร้างวัดหรือโรงพยาบาล นอกจากนี้ยังมีความเชื่ออย่างแพร่หลายว่า การทำบุญสามารถช่วยให้ชีวิตดีขึ้นเสริมโชคลาภและป้องกันเคราะห์กรรมที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต อย่างไรก็ตามในขณะที่สังคมไทยให้ความสำคัญกับการทำบุญและศีลธรรมประเทศไทยกลับประสบกับปัญหาคอร์รัปชันในระดับสูงอย่างต่อเนื่อง จากดัชนีการรับรู้คอร์รัปชันขององค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ Transparency International ประเทศไทยมักจะติดอันดับที่ไม่ค่อยดีนักเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคเดียวกันทั้งในระดับภาครัฐและภาคเอกชนการทุจริตถูกมองว่าเป็นปัญหาเรื้อรังที่แก้ไขได้ยากและบางครั้งยังถูกยอมรับว่าเป็นเรื่องปกติในวัฒนธรรมการทำงานของหลายองค์กร คำถามที่น่าสนใจคือทำไมสังคมที่ให้ความสำคัญกับศีลธรรมและการทำบุญกลับเผชิญกับปัญหาคอร์รัปชันที่แพร่หลาย การทำบุญมีส่วนเกี่ยวข้องกับแนวคิดเรื่องศีลธรรมของคนไทยอย่างไร หรือแท้จริงแล้ววัฒนธรรมการทำบุญถูกนำมาใช้เป็นข้ออ้างหรือกลไกทางจิตวิทยาที่ช่วยให้ผู้คนรู้สึกสบายใจแม้จะกระทำผิดศีลธรรม การวิเคราะห์ประเด็นนี้จะช่วยให้เราเข้าใจถึงความซับซ้อนของวัฒนธรรมไทยที่มีทั้งด้านที่งดงามและด้านที่เป็นปัญหาซึ่งอาจส่งผลต่อแนวทางการแก้ไขคอร์รัปชันในอนาคต ทำไมคนไทยนิยมทำบุญแต่ยังมีคอร์รัปชันสูง วัฒนธรรมการทำบุญเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมทางศีลธรรมของคนไทยหรือไม่ ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีวัฒนธรรมการทำบุญฝังรากลึกในสังคมคนไทยจำนวนมากเชื่อว่าการทำบุญช่วยส่งเสริมชีวิตให้ดีขึ้นทั้งในแง่ของโชคลาภสุขภาพและความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตอย่างไรก็ตามประเทศไทยกลับเผชิญกับปัญหาคอร์รัปชันอย่างรุนแรงมาเป็นเวลานาน และมักจะติดอันดับสูงในดัชนีคอร์รัปชันของโลกคำถามที่น่าสนใจคือเหตุใดสังคมที่ให้ความสำคัญกับศีลธรรมและการทำบุญจึงยังมีการคอร์รัปชันในระดับสูงและวัฒนธรรมการทำบุญมีความเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมทางศีลธรรมของคนไทยหรือไม่ หนึ่ง วัฒนธรรมการทำบุญของคนไทย วัฒนธรรมการทำบุญของคนไทยมีหลักฐานมาจากพุทธศาสนาในลักษณะของ ทาน การให้ ศีล การรักษาศีล และภาวนา การฝึกจิตใจ โดยเฉพาะ ทาน หรือการให้ทานเป็นแนวคิดหลักที่พบเห็นได้ทั่วไปในสังคมไทยไม่ว่าจะเป็นการตักบาตรพระสงฆ์การถวายปัจจัยให้วัดหรือการทำบุญลงศพเพื่อช่วยเหลือคนไร้ญาติ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อที่ว่าการทำบุญสามารถลบล้างบาปหรือช่วยเสริมดวงชะตาทำให้ชีวิตพบแต่สิ่งดีๆแนวคิดนี้อาจทำให้เกิดพฤติกรรมที่มุ่งเน้นไปที่การทำบุญในเชิงปริมาณมากกว่าคุณภาพหรือทำบุญเพื่อหวังผลตอบแทนแทนที่จะเป็นการทำเพื่อขัดเกลาจิตใจอย่างแท้จริง สอง การทำบุญกับแนวคิดล้างบาปในสังคมไทย แม้ว่าพุทธศาสนาในรูปแบบดั้งเดิมจะไม่ได้มีแนวคิดเกี่ยวกับการล้างบาปแบบศาสนาคริสต์แต่ในสังคมไทยกลับมีแนวคิดว่าการทำบุญสามารถชดเชยกรรมได้คนบางกลุ่มเชื่อว่าหากทำบุญมากพอ ก็สามารถลบล้างกรรมหรือความผิดที่ตนเองเคยทำมา ทำให้เกิดพฤติกรรมแบบทำผิดแล้วทำบุญเพื่อชดเชย ตัวอย่างของแนวคิดนี้ได้แก่ นักการเมืองหรือข้าราชการที่โกงกินเงินภาษีแต่ยังคงบริจาคเงินให้วัดหรือสร้างโรงเรียนเพื่อให้คนมองว่าตนเองเป็นผู้มีศรัทธา นักธุรกิจที่ใช้กลโกงในการทำมาหากินแต่บริจาคเงินมหาศาลให้มูลนิธิต่างๆเพื่อสร้างภาพลักษณ์ คนที่ทำผิดศีลธรรมเช่นนอกใจโกหกหรือทุจริตแต่เชื่อว่าหากไปไหว้พระเก้าวัดหรือถวายสังฆทานบ่อยๆก็สามารถบรรเทากรรมได้ พฤติกรรมเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าคนไทยบางกลุ่มอาจไม่ได้มองศีลธรรมเป็นเรื่องของความถูกต้องทางจริยธรรมแต่กลับมองว่าเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนบุญบาป สาม การคอร์รัปชันในสังคมไทยระบบอุปถัมภ์และวัฒนธรรมการให้ สังคมไทยมีลักษณะของระบบอุปถัมภ์ซึ่งเป็นระบบที่การให้และรับผลประโยชน์เป็นเรื่องปกติตัวอย่างเช่น คนที่ทำงานในองค์กรหนึ่งอาจต้องให้ของขวัญหรือเงินใต้โต๊ะแก่ผู้มีอำนาจเพื่อให้ได้เลื่อนตำแหน่ง การแจกซองหรือให้เงินช่วยเหลือในงานแต่งงานศพงานบวชถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำเพื่อรักษาความสัมพันธ์ นักการเมืองที่ต้องแจกเงินให้ชาวบ้านในช่วงเลือกตั้งเพราะเชื่อว่าเป็นธรรมเนียม ระบบอุปถัมภ์นี้เป็นเหมือนดาบสองคมเพราะในขณะที่การให้ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ในสังคมแต่มันก็อาจทำให้เกิดคอร์รัปชันในเชิงวัฒนธรรมซึ่งคนจำนวนมากมองว่าการให้และการรับเป็นเรื่องปกติและไม่ถือว่าเป็นความผิด สี่ คนไทยมองคอร์รัปชันอย่างไร จากงานวิจัยหลายชิ้นพบว่าคนไทยมองคอร์รัปชันเป็นเรื่องผิดแต่ก็สามารถยอมรับได้ภายใต้เงื่อนไขบางอย่าง เช่น หากผู้นำมีความสามารถและทำให้ประเทศเจริญได้คนจำนวนมากอาจมองข้ามปัญหาการคอร์รัปชัน หากคนที่โกงเป็นคนของเรา เช่นญาติพี่น้องหรือคนในชุมชนคนในสังคมมักจะไม่เอาผิด หากเงินที่ได้มาจากการโกงถูกนำไปทำบุญหรือช่วยเหลือสังคมก็อาจทำให้การกระทำนั้นถูกมองว่ามีด้านบวก สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าสังคมไทยยังมีทัศนคติที่คลุมเครือเกี่ยวกับความถูกผิดและนี่อาจเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ปัญหาคอร์รัปชันยังคงอยู่ ห้า วัฒนธรรมทำบุญสามารถแก้ปัญหาคอร์รัปชันได้หรือไม่ หากมองในแง่บวกวัฒนธรรมการทำบุญอาจช่วยเสริมสร้างสังคมที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แต่หากการทำบุญถูกมองว่าเป็นทางลัดในการล้างบาปหรือเป็นเครื่องมือสร้างภาพลักษณ์ก็อาจไม่ช่วยให้สังคมไทยลดปัญหาคอร์รัปชันได้ สิ่งที่สำคัญคือการเปลี่ยนแนวคิดเกี่ยวกับศีลธรรมและความรับผิดชอบ คนไทยควรตระหนักว่าการทำบุญเป็นเรื่องของการพัฒนาจิตใจไม่ใช่เครื่องมือในการล้างบาป ควรปลูกฝังแนวคิดเรื่องความโปร่งใสและจริยธรรมในการทำงานมากกว่าการมองข้ามปัญหาเพราะเขาทำบุญเยอะ ต้องเปลี่ยนจากการทำบุญแบบพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นการทำความดีผ่านการกระทำที่มีผลต่อสังคมเช่นความซื่อสัตย์ความรับผิดชอบและความเท่าเทียม วัฒนธรรมการทำบุญของคนไทยเป็นสิ่งที่ดีแต่หากถูกนำมาใช้เพื่อชดเชยความผิดหรือเป็นเครื่องมือสร้างภาพลักษณ์ให้ผู้ที่ทุจริตก็อาจทำให้สังคมไทยติดอยู่ในวงจรของการทำบุญเพื่อกลบเกลื่อนแทนที่จะเป็นการทำดีเพื่อสร้างสังคมที่ดีขึ้น การลดคอร์รัปชันจึงไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยการทำบุญเพียงอย่างเดียวแต่ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแนวคิดเกี่ยวกับศีลธรรมจริยธรรมและความรับผิดชอบต่อสังคมของทุกคนในประเทศ วัฒนธรรมการทำบุญเป็นส่วนสำคัญของสังคมไทยที่ฝังรากลึกมาหลายศตวรรษและเป็นหนึ่งในปัจจัยที่กำหนดพฤติกรรมและค่านิยมของผู้คนในประเทศ คนไทยจำนวนมากเชื่อว่าการทำบุญสามารถช่วยเสริมสร้างชีวิตที่ดีขึ้นล้างบาปหรือแม้แต่เปลี่ยนแปลงโชคชะตาซึ่งทำให้การทำบุญเป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมอย่างมากไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเงินให้วัดสร้างโรงเรียนโรงพยาบาลหรือช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส อย่างไรก็ตามแม้สังคมไทยจะให้ความสำคัญกับการทำบุญและศีลธรรมแต่ประเทศไทยกลับเผชิญกับปัญหาคอร์รัปชันในระดับสูงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นปัญหาที่ขัดแย้งกับแนวคิดทางศาสนาและคุณค่าที่คนไทยยึดถือหนึ่งในสาเหตุที่อาจอธิบายความขัดแย้งนี้ได้คือแนวคิดที่ว่าการทำบุญสามารถล้างบาปหรือชดเชยความผิดได้ ทำให้บางคนเชื่อว่าตนเองสามารถทำผิดศีลธรรมได้ตราบใดที่ยังทำบุญอยู่การให้ทานและการบริจาคจึงกลายเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คนรู้สึกสบายใจแม้ว่าการกระทำของพวกเขาอาจละเมิดจริยธรรม นอกจากนี้สังคมไทยยังมีระบบอุปถัมภ์ที่ฝังรากลึกซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้การคอร์รัปชันแพร่หลาย ระบบนี้สร้างวัฒนธรรมที่มองว่าการให้และการรับเป็นเรื่องปกติ ไม่ว่าจะเป็นการให้สินบนเพื่อความสะดวกหรือการตอบแทนบุญคุณผ่านการใช้อำนาจหน้าที่เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กันและกันในบางกรณีการคอร์รัปชันถูกมองว่าเป็นความจำเป็นมากกว่าความผิด โดยเฉพาะเมื่อผู้ที่กระทำทุจริตสามารถนำเงินที่ได้ไปทำบุญหรือช่วยเหลือสังคมทำให้พฤติกรรมนี้ได้รับการยอมรับโดยปริยาย อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญคือทัศนคติของคนไทยที่มีต่อคอร์รัปชันในขณะที่คนส่วนใหญ่ตระหนักว่าคอร์รัปชันเป็นปัญหาแต่ก็มีแนวโน้มที่จะยอมรับได้หากผู้กระทำมีผลงาน หรือหากการโกงไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อพวกเขาเองสิ่งนี้สะท้อนว่าคนไทยบางส่วนอาจให้ความสำคัญกับผลลัพธ์มากกว่าความถูกต้องทางศีลธรรมหากผู้นำสามารถสร้างความเจริญให้กับประเทศหรือดูแลประชาชนได้แม้ว่าจะทุจริตพวกเขาก็อาจได้รับการให้อภัย การแก้ไขปัญหานี้จำเป็นต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแนวคิดเกี่ยวกับศีลธรรมและความรับผิดชอบของคนในสังคมการทำบุญควรถูกมองว่าเป็นกระบวนการพัฒนาจิตใจ ไม่ใช่เครื่องมือในการล้างบาปหรือสร้างภาพลักษณ์ คนไทยควรได้รับการปลูกฝังให้เข้าใจว่าคุณค่าของศีลธรรมไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณเงินที่ใช้ทำบุญแต่ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมและจิตสำนึกของแต่ละบุคคล นอกจากนี้รัฐบาลภาคเอกชนและสถาบันการศึกษาควรมีบทบาท ในการส่งเสริมความโปร่งใสและจริยธรรมผ่านการให้ความรู้และสร้างสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้อให้เกิดการทุจริตหากสังคมสามารถปรับเปลี่ยนแนวคิดจากการทำบุญเชิงรูปแบบ มาเป็นการกระทำที่มุ่งเน้นความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบได้ก็อาจช่วยลดปัญหาคอร์รัปชันที่ฝังรากลึกอยู่ในประเทศไทยได้ในระยะยาว